นี้พวกเราจะพาทุกท่านมาดูที่ดิน ที่ข้างวัดสุทาวาสนะครับตอนนี้ทีมงานเรากำลังจะถ่ายทำนะ เป็นที่ดินหกไร่สามสิบสองตารางวานะครับ เลขที่โฉนดสี่สามเก้าสี่เจ็ด ราคาขาย เก้าแสนห้าหมื่น นะครับ ที่นี่อยู่ บ้านนาคตแพะนะครับตำบลป่าตันอำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปางนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะมาดูเดี๋ยวผมจะปักพิกัดไว้ให้เนาะหรือจะเอาเลขที่โฉนดตรงเนี้ย ไปค้นดูรายละเอียดได้นะครับเนี่ยนี่มีคนเอาวัวมาเลี้ยงเลยนะมันค่อนข้างที่จะ ลึกนะครับเพราะที่ดินมันกว้างมากนะผมอาจจะพาไปดูได้ไม่ทั่วถึงนะครับ มันเป็นที่สวนเนาะเนี่ยก็จะมีต้นมงต้นไม้อะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ อืม นะ ใครอยากจะมาดูก็ติดต่อได้ตามเบอร์โทรที่ผมให้ไว้นะฮะ ที่ รายละเอียดนะครับ นี่มีวัวมีควายอยู่เต็มเลยนะฮะ